สวัสดีทุกคนนะครับที่ เปิดเข้ามาดูวิดีโอนี้กันนะครับ วิดีโอนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการลงโปรแกรม XAMPP นั่นเอง ถามว่าโปรแกรม XAMPP คืออะไร อ่านออกอ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ขออภัยด้วยนะครับ คือโปรแกรมนี้ เป็นโปรแกรมคล้ายๆกับโปรแกรม appserv นั่นเองที่เรา ใช้ในการจำลอง คอมตัวเองให้เป็นเซิร์ฟเวอร์ นั่นเองนะครับ โดยหลักๆแล้วโปรแกรมนี้ก็จะทำงานเหมือนกับ appserv เลย นะครับ โปรแกรมนี้เหมาะสำหรับการที่จะทำเว็บไซต์นะครับ เช่น Joomla WordPress Disqus อะไรต่างๆนานานั่นนะครับ ก็จะใช้ XAMPP เนี่ยแหละครับ เจ้าตัว XAMPP เนี่ยแหละ เป็นตัวใช้เปิดนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า appserv เดี๋ยวนี้ รู้สึกว่า Joomla จะพัฒนาไปไกลกว่าแล้วนะครับ บางตัว บางอย่าง appserv ก็ติดตั้งไม่ได้ แต่เจ้าตัว XAMPP นี่สามารถติดตั้งได้นะครับ เช่น คุณจะติดตั้ง Quick Start ของ Joomla คุณเอาไปติดตั้งใน appserv คุณก็ติดตั้งไม่ได้ ถ้ามาติดตั้งที่นี่ก็ติดตั้งได้นะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันอันดับแรกคุณต้องไปโหลดโปรแกรมนี้มาก่อนนะครับ จาก อินเทอร์เน็ต เข้าพิมพ์มานี่เลยนะครับ โอเค จากนั้นคุณเข้ามาที่ดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ของเขานะครับ อย่าไปโหลดจากที่อื่น เพราะว่าตัวโปรแกรมนี้ก็แจกฟรีอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องไปโหลดที่อื่นนะครับ แล้วก็จากนั้นเลือกโหลดตรงนี้นะครับ อันแรกนะครับ อันนี้ถ้าคุณจะ ใช้เนี่ย ผมแนะนำว่าให้คุณโหลดอันนี้นะครับเสถียรที่สุด แล้วสามารถติดตั้งได้ ทุกอย่างแน่นอนนะครับ โอเคจากนั้นคุณกดคลิกดาวน์โหลดไปเลย เมื่อคุณคลิกดาวน์โหลดแล้วคุณก็จะได้โปรแกรมมาแบบผม แบบนี้ จากนั้นเมื่อคุณได้โปรแกรมมาแล้ว คุณก็ทำการติดตั้งดับเบิลคลิกไปเลย รอมาสักครู่นะครับ โอเค เปิดขึ้นมาได้แล้วมันบอกว่าผมเคยติดตั้งไว้แล้ว ไม่เป็นไร ผมก็จะติดตั้งทับไปอีก เพราะว่าสักครู่เมื่อ ก่อนหน้านี้ผมได้ติดตั้งไปแล้ว และผม ลบ ไปแล้วเพื่อมาติดตั้งให้ดูใหม่ โอเค ในส่วนนี้เราติ๊กไปให้หมดเลยครับ ใช้ทุกอันเลย เผื่อท่านทำการทำเว็บ Joomla ทำอะไรเงี้ย ท่านก็จะใช้ FileZilla อะไรก็ ท่านก็จะได้ใช้ได้นะครับ โอเค next ไปเลย next ไป ตรงนี้ติ๊กออกนะครับ แล้วก็ next ไป next ไป จากนั้นก็รอนะครับ เรียบร้อย การติดตั้ง เพียงเท่านี้ ไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหม ง่ายกว่า appserv อีกใช่ไหม นั่นแหละ ถ้าใคร ได้เคยใช้ appserv มาก่อน ก็จะรู้ ว่าอันไหนง่ายกว่ากันนะครับ โอเค เห็นไหม เจ้าตัวนี้เหมาะสำหรับทำเว็บไซต์ นะครับ โอเค จากนั้นก็รอไปเรื่อยๆนะครับ โปรแกรมก็จะทำการติดตั้ง เอาเป็นว่าผมขอหยุดวิดีโอไว้ก่อนละกัน เพื่อให้ เวลามันน้อยลง ครับผม ก็หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ มันจะถามว่าคุณจะเปิด Control Panel เลยไหม ยังนะครับ ยังไม่เปิดนะครับ กดติ๊กมันออกไปก่อน จากนั้นกด Finish เลย โอเค ปิดไป นะครับ เมื่อเสร็จแล้ว ก็มาที่ My Com นะครับ My Computer แล้วก็ได้ C นะครับ มาที่นี่เลยตัวโปรแกรมมันที่เราติดตั้งไว้ XAMPP นี่นะ เจ้าตัว XAMPP เนี่ย นั่นแหละ มาที่นี่ปุ๊บ <coughs> เราต้องแก้ PHP มันก่อนนะครับ เพื่อที่จะอัปโหลด Joomla หรือ WordPress อะไรมันจะได้เร็วๆนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้มันตั้งไว้ต่ำมาก เรามาที่ PHP นะครับ เมื่อมาที่ PHP แล้ว จากนั้นเรากด ตัว P นะครับ เป็นปรับให้เป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ อย่าลืมกดตัว P หา เนี่ยเจอแล้วครับ แล้วก็ มาดูที่ PHP config นะครับ จากนั้นเราคลิกขวาเปิดมันขึ้นมาเลย เปิดใน Notepad หรือเปิดด้วยอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ ที่ท่านมี หลังจากนั้น เรามาทำการหามันก่อนนะครับ สิ่งที่เราจะหาคือ ตัวนี้ เราเปลี่ยนให้เป็น 300 เลย ตัวนี้ก็เป็น 300 เหมือนกัน นะครับ โอเค แล้วก็ เจ้าตัว แป๊บนึงนะครับ โอเค ประมาณนี้แหละ หลังจากนั้นเปลี่ยนแล้วกดเซฟเรียบร้อย โอเค เพียงเท่านี้ก็เสร็จขั้นตอนการติดตั้งตัว จำลองเครื่องเราให้เป็นเซิร์ฟเวอร์ เจ้าตัว XAMPP นี่เรียบร้อยแล้ว นะครับ เรามาลองกันเปิดดูกันก่อนดีกว่า มาที่หน้าหลักมันนะครับ โฟลเดอร์หลัก จากนั้นมาที่ Control นะครับ Controller Control นะครับ <coughs> มันจะเปิด Control Panel ขึ้นมา จากนั้นเรากด Start อันแรกนะครับ โอเค ต่อไปก็ Start อันที่2เรียบร้อย จากนั้นเราสามารถกากบาทไปได้ เพราะว่ามันจะอยู่ข้างๆนะครับ สามารถเปิดขึ้นมาได้เหมือนเดิม จากนั้น มาที่ เว็บนะครับ ลองพิมพ์ 127.0.0.1 ถ้าใครติดตั้งผ่าน มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ตรงนี้มันก็จะให้เราเลือกภาษาว่าเราจะ ใช้ภาษาไหน ถ้าใช้ภาษาอังกฤษ ก็มาที่อันนี้เลย เห็นไหม เข้า PHP MyAdmin ได้ปกตินะครับ ก็เสร็จแล้ว ก็ ไม่มีอะไรแล้ว ถ้าจะออกก็ มาที่นี่ แล้วกด stop stop จากนั้นปิดไปเลย ก็เสร็จแล้ว ก็ผมก็ขอขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย